นะครับสถานีบ้านแหลม ไฟก็มาแล้วนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีรถไฟบ้านแหลม ท่านผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน และนำลงจากขบวนรถให้เรียบร้อยครับ สำหรับรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีบ้านแหลมในเวลา สิบนาฬิกาสิบนาที ขอท่านผู้โดยสารขึ้นบนขบวนรถโปรดซื้อตั๋วโดยสารที่ทำการขายตั๋วครับ ขอบคุณครับ
รอบต่อไป สิบโมงนะครับ ขายตั๋วราวๆ เก้าโมงครึ่งนะ ดูจากป้ายนี้จะออกสองรอบนะครับ เอ่อ สิบโมงแล้วก็สี่โมง สี่โมงสี่สิบนะครับ ถ้าใคร จะขึ้นรถไฟจากสถานีบ้านแหลมก็ ต้องดูเวลารอบออกด้วยนะ OK GO TO ครับ ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถออก สิบโมงสิบนาทีนะ ก่อนรถออกราวๆครึ่งชั่วโมงเขาก็จะให้ซื้อตั๋วนะครับ แล้วก็มานั่งรอบนรถ จะออกแค่วันละสองรอบเท่านั้นนะครับ รอบ สิบโมงกับรอบ สี่โมงนะ สำหรับคนที่จะขึ้นจาก บ้านแหลมไปแม่กลองตลาดร่มหุบนะ ตอนนี้ก็รอเวลารถไฟออกนะครับ ใช้เวลาราวๆ เอ่อ หนึ่งชั่วโมงนะ ก็จะถึงสถานีแม่กลองนะครับ ตลาดร่มหุบ OK GO TO ครับ ตอนนี้ฝรั่งเริ่มกลับมาบ้านเราแล้วนะ เห็นไหมฝรั่งเต็มเลยเห็นไหม ถ้าคนจีนมาจะยิ่งกว่านี้นะ เสียดายคนจีนยัง เอ่อ zero อยู่นะ set zero นโยบายโควิดศูนย์นะ zero โควิด ไม่งั้นนะ โอ้โห ยิ่งกว่านี้ แต่ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นฝรั่งแล้วนะ นะเป็นสัญญาณที่ดี ถ้าฝรั่งมาพ่อค้าแม่ค้าก็จะ เริ่มเยอะขึ้นนะ เพราะฉะนั้น ตลาดแม่กลองนะ อีกไม่นานนะ ก็จะกลายเป็นตลาดร่มหุบชื่อดังในอดีตนะ
น้องโมมีถุงเบอร์สิบสองไหมล่ะข้างบนหลังคา เพราะว่าซ้อนถุงไว้ไว้ล่างคือไม่ต้องซ้อนก็
เห็นไหม พอเริ่มมีฝรั่ง ก็เริ่มมีพ่อค้าแม่ค้านะ พอมีพ่อค้าแม่ค้าเยอะๆ เวลารถไฟมามันก็จะมีภาพแบบนั้นน่ะ ภาพที่เราคุ้นตากันน่ะเนี่ยตรงนั้นแหละที่มันเป็น ไฮไลท์นะ ระหว่างนี้ที่รอนะครับ เห็นไหม บางร้านก็ยังไม่มีนะ ถ้าหากว่าอีกหน่อยอ่ะนักท่องเที่ยวมากันเยอะๆพ่อค้าแม่ค้าเปิดร้านเยอะๆนะ ภาพ ตรงนั้นนะจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง สำหรับ ตลาดร่มหุบนะครับ แต่วันนี้ที่มาผมก็เห็น บรรยากาศแบบนั้นเริ่มกลับมาละ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับ การท่องเที่ยวของไทยนะ
แล้วไอ้เนี่ยกระชาย พีวีซี ไปละ เฮ้ยเอาไว้นี่ไม่อยู่ด้วยว่ะ
ตอนนี้ผมจะเดินทาง กลับที่พักนะครับ มันจะต้อง เดินผ่านตลาดร่มหุบตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นภาพที่เห็นเนี่ย เป็นภาพของจริงนะ เห็นไหมเริ่มคึกคักแล้วเห็นไหม ขนาดวันนี้เป็นวันธรรมดานะ ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะเนี่ย แล้วถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะขนาดไหนนะ
ร้อนมันร้อนเหลือเกิน
ก่อนหน้านั้นนะครับประมาณเดือนตุลานะ ปีที่แล้วอ่ะผมก็ มาที่นี่แล้วล่ะครั้งหนึ่ง ตอนนั้นมาแทบจะไม่อยากถ่ายอะไรเลย พ่อค้าแม่ค้าหายเกลี้ยง แต่ตอนเนี้ย เหมือนกับว่าเขาเริ่มกลับมาแล้ว นะพอเริ่มกลับมาเนี่ย ความคึกคักมันก็มานะแล้วไอ้ภาพ ร่มหุบนะมันก็มีได้เห็นกัน เมื่อก่อนตรงนี้ไม่มีพ่อค้าแม่ค้าแล้วนะแต่ตอนนี้เริ่มยาวขึ้นเห็นไหม เห็นไหมเมื่อก่อนร้านตรงนี้ก็ยังไม่เปิด เดือนตุลาที่แล้วที่ผมมานะ ส่วนตรงเนี้ย ปลายๆตรงเนี้ย ถ้าหากทุกอย่างกลับเข้าที่เข้าทางเดี๋ยวร้านค้าร้านรวงก็ กลับมาเปิดเช่นเดิมแต่ว่าโซนนู้นนะคึกคักแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ สำหรับวันนี้ OK GO TO นักเดินทางพาไปก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ ติดตามเส้นทางการเดินทาง ได้ใหม่ในครั้งหน้าของช่อง OK GO TO สำหรับวันนี้ โชคดีในการเดินทาง บ๊ายบายครับ